กินกันครับผม เบิ่งพี่น้อง ไข่แมงดา
หอม แมงดา แมงดาแกะ ผักชีต้อง
อ้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ช่องออมสินพาแซ่บนะคะวันพาทุกคนมาดู นี่เลยยำไข่แมงดา
เสียงดัง
ยำไข่แมงดานะคะ มาชิมกันค่ะว่าอร่อยกันแค่ไหน ฝีมือยายนะคะ ฝีมือยาย
มาเบิ้งไปชิมมึงกันนะ เดี๋ยว คำแรกเขาก็คือเก่า
<laughs> แต่วันนี้ให้
เดี๋ยวที่ละทางครับเนี่ย
เดี๋ยวนี้แม่จะกินน้อยหน่อยนะคะ เพราะเป็นอาหารทะเล <laughs> ยังกินอาหารทะเลเยอะไม่ค่อยได้ เพราะว่ายังให้นมน้องออมอยู่
เบิ้ง ชิมมึงก่อนพี่น้อง
แต่ว่าอร่อยจริงๆค่ะ
มึงไข่แมงดาครับแมงดาทะเลครับผม
กินกับข้าวเหนียว
ไข่แตกป๊ะแปะป๊ะแปะเลยนี่มั้ง รายการเลยพี่น้องนะ มาครับ กินกันครับผม เบิ้งพี่น้อง ไข่แมงดา
เวลากินเราต้องเอาเส้นเมาออกก่อนนะคะ ถ้าคนที่เขาทำเป็นเขาจะรู้ดี แต่ถ้าคนทำไม่เป็นนะกินเส้นเมาไปนี่ แย่เลยนะคะเนี่ย มันเป็นเส้นอันตราย อันตรายมาก
แซ่บ
ต้องคนทำเป็น
อันนี้เส้นเมาเลยพี่น้อง หมดเส้นเมาออกเลย
เอาออกแล้ว
ออกตายเลย
ใช่ มันอันตราย
ผักกรอบๆครับ เอาพี่น้อง ไข่เนียนๆครับแตกปะแปะปะแปะครับผม ได้การเลยครับ มันดีครับ แตกก็แปะแปะมันดี มาเลยครับกินกันกับพ่อน้องออมครับ นัวดีครับผม ครับ
พ่อกินบ่อยไหม โอ้ย นี่เด็กปากน้ำกินบ่อยมาก
นานๆที ไม่ค่อยได้กิน แซ่บครับผม ทั้งมัน ทั้งแตกก็แปะก็แปะ ยำใส่งวงครับ สอนโทษไปเลยพี่น้องเลย
<laughs> แมงดาจาน อันนี้คือแมงดาจานใช่ไหม
ใช่แมงดาจาน ลองเบิ่งไข่มันครับ
กิน ยำแมงดากินบ่อยแล้ว แต่ครั้งแรกที่กินยำแมงดากับข้าวเหนียว <laughs> อร่อยไปอีกแบบ จริงมันต้องเป็นของแบบแก้มเหล้ากึบๆ แต่ตอนนี้พ่อแบบว่ากึมๆแล้ว <laughs> อ๋อ
สุดๆมันดีครับ มาเด้อครับเด้อมากินน้ำพอน้องออมครับมื้อนี้เจ้าของช่อง บ่ได้เข้านำครับ ฝนคือยินลิ้นลิ้นเลยบ่กล้าเอาน้องออม เอาครับย่านไข่
ช่วงนี้พายุเข้า
เรื่องใดก็ฝากติดตาม ช่องพ่อน้องออมเด้อครับ ช่องออมสินพาแซ่บคือเก่าแล้วครับ เป็นกำลังใจให้ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม มักก็กดไลค์นะครับถูกใจกดแชร์ให้พ่อน้องออมเนี่ย เป็นกำลังใจให้พ่อน้องออม ทำคลิปต่อไปครับ เฮ็ดอันใดเห็นบ่ดีก็ติชมได้ครับที่ได้ปรับปรุงแก้ไขครับผม น้อง
เรื่อง ภายในพริบตา
เอา
ไม่เอานี่ไม่เอา
เจ้ากิน สปริงนั่นเลยมันอร่อยเลยสปริงนั่น เอาไอ้เบิร์ด คำไทยแล้ว แซ่บครับพี่น้อง มัน มีความมัน มีความพอดี
นี่ไม่ได้ใส่มะนาวนะ
ยำ
เปรี้ยวมะม่วงนะ
ใส่ม่วง ใส่ม่วงครับ พอดีกับพ่อน้องออมกับ แม่ออมกันอิ่มที่อิ่มแล้วครับบาดเนี่ย
อิ่มแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้
อิ่มแล้ว
พ่อน้องออมครับสุดท้ายนี้พ่อน้องออมขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่รับชมครับผม ขอให้พี่น้อง ทุกคนร่ำรวยและเจ็บอย่าจนครับ สวัสดีครับ